สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะสั่งบ๊วยห่อใหญ่ๆ 1 กิโลกรัมค่ะ มาลองชิมกันนะคะ นี่ค่ะ ฟุตทาซี่นะคะ ยี่ห้อนี้เป็นบ๊วยสามรสค่ะถุงไว้คัดพิเศษเลยนะคะ ถุงใหญ่ๆตรงนี้วันนี้ราคาโปรเหลือเพียง88 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะหน้าตาของเขาบรรจุภัณฑ์นะคะ สะอาดแล้วก็เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัวถุงเขานะคะ ข้างในก็จะเป็นแพ็คแต่ละชิ้นย่อยกันไป แล้วก็มีหลากหลายรสชาตินะคะ เพื่อนๆลองสั่งซื้อไปทานดูนะคะ อร่อยค่ะ รสชาติดีสดกรอบ แล้วก็ถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็จะเย็นสดชื่นค่ะ เป็นขนมทานเล่นนะคะ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเขาจะมีหลายแบบ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ จะมีห่อหลากสีกันไป แล้วก็ตัวผลไม้ หรือบ๊วยนี่ก็จะเป็นแล้วแต่นะคะว่าเป็นตัวไหนบ้างค่ะ ลองแกะชิมทุกรสแล้วนะคะ สดใหม่อร่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจมีปักตะกร้าสินค้าไว้ที่ด้านล่างนะคะ สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อสินค้าตัวนี้เพื่อไปลองชิมกันได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะห่อใหญ่ๆกินแบบจุใจเลยนะคะ แล้วราคาวันนี้ลดเหลือเพียง 88 บาท ลองกดที่ตะกร้าดูนะคะ ถ้าได้ราคานี้ก็กดสั่งซื้อสินค้าที่ตะกร้าได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ชอบทุกรสเลยนะคะ อร่อยโดนใจทุกห่อเลยค่ะ นี่ค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองชิมกันดูนะคะ รสชาติดีค่ะ สดใหม่สะอาดนะคะ นี่จะเป็นแบบหลายแบบเลยนะคะ เพื่อนๆที่เราเห็นกันเนาะ แต่ละแบบรสชาติก็จะแตกต่างกันไปค่ะ แต่อร่อยค่ะเพื่อนๆ น่ารับประทานทุกรสชาติเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดถูกใจ คอมเมนต์ บันทึก กดแชร์ และกดรีโพสต์ให้พัดด้วยนะคะ เดี๋ยวมีสินค้าดีๆจะเอามารีวิวใหม่ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมลองสั่งซื้อไปทานกันดูนะคะ อร่อยค่ะ วันนี้เท่านี้นะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกัน